เมื่อไทยทุกวันพันแปร ไม่แน่หนักเอกลักษณ์เลือนลางเหมือนยางควัน เพราะประชาธิปไตยโตไม่ทันปัจจุบันเอ่ยถึงว่าเพียงครึ่งใบ ในเรื่องปากเรื่องทองยังมองข้ามแล้วปล่อยไปตามปริทัศน์ อาชาไซ เพราะผู้แก่ปากทองของคนไทยความจริงใจยังมีอยู่ไม่กี่คน คนทำจริงไม่ถึงหนึ่งในร้อยคนดีพลอยเป็นทั้งข้างถนน คนอดมือกินมือนั่นคือคนจนยังต้องทนคอยรับ สับน้ำตา พวกนายทุนขุนศึกยังหมึกเลือดคอยเชื่อนเชือด ปล้นชาติศาสนา ดูดภาษีรายได้ชาวไร่นาขึ้นราคาในตลาด อ้างว่าขาดทุน อย่างอ้างโน้นอ้างนี้ภาษีรัฐดูดทางลัดบนเราแล้วเอาไปมุน กสิกรรมทำกินสิ้นใบบุญทุกกักตุนสินค้าค่าแรงงาน เอากำไรเกินควรล้วนหน้าเลือดหญิงดูเดือดอยากได้ไม่สงสาร เทวดาไม่แก่ในวันนั้นรัฐบาล เมืองของไทยเรายังไว้ไม่ทัน ก่อนเศร้าอย่างเป็นเสื้อเกลือเป็นนอในพวกบอลทำลายไม่วาดวัน ไม่สิ้นศึกภายในใช่ไหมกันจะผลักดันภายนอกให้ออกไป แล้วน่าสลดอดสู้ข้าราชการผู้น้อยหญิงต่ำต้อยตกต่ำน้ำตาไหล ยังต้องก้มรับกรรมเจ็บช้ำใจกว่าเมืองไทยจะเป็นธรรม เราเดินตามแนวพระสัมมา ว่าเมืองไทยจะเป็นธรรม เราเดินตามแนวพระสัมมา